ระบบการตลาด ที่ทำให้ขายบ้าน ได้แม้ยังไม่สร้างนะฮะ ก็ วันนี้เรามาคุยกันในหัวข้อแบบโอ้มันมีการตลาดแบบไหนนะที่ทำให้เราขายบ้านได้ตั้งแต่ยังไม่สร้างนั่นเองนะครับ หลายคนสร้างบ้านเสร็จแล้วแต่ไม่มีคนจอง นะ บางคนลงทุนไปครึ่งโครงการละนะครับ แต่ยอดขายยังเงียบเลยนะฮะทั้งที่บ้านสวยวัสดุดีทำเลดี แต่กลับไม่มีคนรู้ว่าที่นี่มีบ้าน มีโครงการหมู่บ้านที่สร้างขายด้วยนั่นเองนะฮะ ปัญหาไม่ใช่เพราะบ้านไม่ดีครับ แต่เพราะระบบการตลาดที่ยังไม่ถูกวางตั้งแต่วันแรก ในขณะที่นักพัฒนาอสังหามืออาชีพนี่นะครับสร้างบ้านสร้างการหมู่บ้านขายมืออาชีพเนี่ย เขาขายบ้านได้ตั้งแต่ยังไม่มีฐานรากยังไม่ได้ลงเข็มเลยนะฮะ คุณไม่ต้องรอให้บ้านสร้างเสร็จ เพื่อจะเริ่มขายเพราะทุกโครงการที่ขายดีมีระบบที่วางไว้ก่อนล่วงหน้านะฮะ ระบบที่ทำให้ลูกค้าเห็นเชื่อ และอยากเข้ามาจองนั่นเองนะครับ แม้จะยังไม่ได้เห็นของจริงเห็นตัวบ้านจริงๆยังไม่ได้เริ่มสร้างเลยก็ตามเองเนี่ยนะฮะถ้าคุณเข้าใจระบบการตลาดอสังหา แบบเชื่อมต่อกันทุกจุดชัดเจนเลยเนี่ยนะฮะ คุณจะสามารถทำให้ยอดจองเกิดขึ้นตั้งแต่ ยังไม่ลงเสาเลยนั่นเอง นะ เริ่มจากสร้างภาพการมองเห็นให้ตลาดรู้ว่าโครงการ ของเราอยู่ตรงไหนก่อนเริ่มสร้างจริงนั่นเอง ใช้คอนเทนต์เล่าเรื่องชีวิตในบ้าน นะครับให้ลูกค้าเห็นภาพ ความสุข มากกว่า ผนังและหลังคาเท่านั้นเองนะฮะวางระบบ Pre-sale นะครับเป็นระบบชัดเจน จากการลงทะเบียนพูดคุยนัดดูบ้านสุดท้ายก็นัดจองนั่นเองนะครับใช้ระบบออนไลน์รวมถึงออฟไลน์ร่วมกันนะครับมีป้ายมีเพจโครงการนะครับมีการตอบ ตลอดทั้ง 24 ชั่วโมงนะครับมีวิดีโอมีภาพจำลองทุกอย่างทำงานต่อเนื่องกันนั่นเองนะฮะเก็บรายชื่อและติดตามลูกค้าอัตโนมัตินะครับเพื่อไม่ให้ มีลูกค้าหลุดไปหลังจากที่ลูกค้าบางท่านสนใจที่จะเข้ามาดูบ้านแล้วนั่นเองนะครับแม้แต่ยังไม่สร้างก็สามารถที่จะ ปิดจองได้นั่นเองนะฮะธุรกิจอสังหาสร้างบ้านสร้างการหมู่บ้านขายนะครับที่รอด ไม่ใช่เพราะมีทุนเยอะนะ แต่เพราะมีระบบการทำงานมีระบบการทำงานทุกอย่างมีระบบอัตโนมัติทำแทนคนก็มีนะครับตั้งแต่วันแรกที่เริ่มคิด โครงการด้วยซ้ำนะครับ พอยอดขายไม่ได้เริ่มจากบ้านสร้างเสร็จนะฮะ แต่มันเริ่มก่อนที่ จะสร้างบ้านนั่นเอง คำถามก็คือ วันนี้คุณมีระบบที่ขายบ้านได้ตั้งแต่ยังไม่สร้าง หรือยังครับ?